ครับลอง กับมินิ พี เอฟ ซี ให้ดูนะครับ นะครับตัวนี้ พันวัตต์นะครับ ผมจ่ายมา สองร้อยยี่สิบ วี จาก ตัวชิโนทัมเมอร์นะอันนี้ควบบอร์ด hivolt ลองดู อันนี้หลอดถ่วงไว้ให้ดูว่ากระพริบไหมนะครับ ก็หม้อต้มนะครับ ตรงนี้นะครับสาย ขาวๆเนี่ยออกจาก hivolt ตรงนี้นะ แล้วก็สายนั้นผมปลั๊กเสียบปลั๊กมาตรงนี้ นะครับ นี่นะครับมาวันนี้มีหมูด้วยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับชิโนนะครับดินไป สี่ จุดเก้า แอมป์ ก็ห้านั่นแหละครับ แล้วก็มาดูไฟ พี เอฟ ซี ที่มันทำออกมาได้นะครับ สามร้อยยี่สิบสอง วี ดี ซี ผมปรับไว้เท่านี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ ระเบิดไหมนะครับ บอร์ดให้ตัวนี้ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ พี เอฟ ซี ตัวน้อยผม test ให้ดูว่าผมขาย ยังไงตัวพันวัตต์เนี่ยมันได้พันวัตต์จริงไหมนะครับ ดูจากแอมเมื่อกี้ก็พันวัตต์นะครับ ครับผมเดี๋ยวแจ้งผลว่าผ่านไหม นะครับผม test ไว้ตรงนี้ก่อน